สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการ หนูเด็กหญิงนภัสสรปลื้มสนจากโรงเรียนสาธิตนวัตกรรมมทรธัญบุรีค่ะ ซึ่งสิ่งประดิษฐ์ที่หนูจะนำมาเสนอในวันนี้ คือเครื่องบรรจุดินใส่ถุงเพาะกล้าไม้ค่ะ ที่มาและแนวคิดของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้มาจากที่ทุกท่านทราบดีกันอยู่แล้วนะคะ ว่าในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศ หรือที่เรียกว่าภาวะโลกร้อน หน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนนะคะ มีการสนับสนุนให้ประชาชนปลูกต้นไม้ กล้าไม้จำนวนหลายล้านต้นถูกเพาะและแจกจ่ายให้แก่ประชาชน ซึ่งหนูก็เล็งเห็นปัญหานะคะในการบรรจุดินใส่ถุงเพาะกล้าไม้ คือเรายังจะต้องใช้แรงงานคนทำให้สิ้นเปลืองเวลาค่ะ หนูก็เลยคิดสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยทุ่นแรงในการทำงานขั้นตอนนี้นะคะ โดยใช้หลักการการทำงานของสกรูขุดดิน ซึ่งสกรูขุดดินนะคะ มีหลักการทำงานคือ มันจะดึงดินขึ้นมากองไว้บริเวณปากหลุมค่ะ ซึ่งหนูก็เลยนำแนวคิดนี้นะคะมาใช้ในทางย้อนกลับกัน โดยการ ทดลองคือ นำท่อ พี วี ซี นะคะมาตัดและเจาะรูตามขนาด จากนั้นก็นำตัวสกรูนะคะ หมุนในทิศทางย้อนกลับกัน ซึ่งผลสรุปนะคะก็ได้ออกมาตามที่คิดไว้ หนูเลยนำแนวคิดตรงนี้นะคะ ไปปรึกษากับผู้มีความชำนาญในการประกอบเครื่องมือทำให้ได้สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ออกมาค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาดูในส่วนของส่วนประกอบแล้วก็วิธีการทำงานกันค่ะ สิ่งประดิษฐ์นี้นะคะ มีส่วนประกอบ สี่ ส่วนก็คือถังบรรจุดินก็คือตรงนี้บรรจุดินเข้าไปทางนี้ค่ะ มอเตอร์มีหน้าที่ขับสกรู ท่อลำเลียงดิน ใส่ปากถุงตรงนี้แล้วก็มีหน้าที่ลำเลียงดินค่ะ ส่วนสกรูมีหน้าที่ขับดินแล้วก็ดึงดินกลับค่ะ ซึ่งวัสดุทั้งหมดนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ในราคาย่อมเยา และสามารถถอดประกอบทำความสะอาดได้ค่ะ การทำงานของเครื่องนี้นะคะ มีสวิตช์ควบคุมการทำงาน สองทิศทาง มีอุปกรณ์แปลงไฟฟ้ากระแสสลับเป็นกระแสตรง มีรีเลย์สองตัวนะคะ รีเลย์ตัวนี้เป็นทำหน้าที่ให้สกรูดันไปข้างหน้า แล้วก็ตัวนี้ทำหน้าที่ให้สกรูดันกลับมาข้างหลังค่ะ มาดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ เรานำดินเพาะกล้านะคะ จากกระบะดินมาใส่ในถังบรรจุดินค่ะ นำถุงเพาะกล้าไม้ สวมไปที่บริเวณปากท่อลำเลียงดินค่ะ สวมให้สุดเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดสวิตช์ไปค่ะ อ่า ได้แล้วหนึ่งถุงนะคะ สวยงามมาก ถุงที่สองค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย สังเกตดูนะคะ ถ้าดินเริ่มหมดแล้ว เราก็จะใช้ไม้พายค่ะ เขี่ยดินลงไปเติมนะคะ อ่า โอเคค่ะ ที่สองแล้วค่ะ สวยงาม ถุงที่สามค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย เขี่ยดินลงไปอีก มอเตอร์ก็จะหมุน สกรูก็จะดันดิน เข้ามาในถุงเพาะกล้าค่ะ อ่า ได้ละ เห็นไหมคะว่าในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเราก็ได้ถุงเพาะกล้าที่มีดินบรรจุแล้วนะคะ สะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายมากๆเลย หนูมีความหวังนะคะว่าอยากให้สิ่งประดิษฐ์ของหนูชิ้นนี้มีประโยชน์ต่อองค์กรทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่ต้องการเพาะปลูกข้าวไม้เยอะๆแล้วก็อยากให้โลกของเรากลับมาเป็นสีเขียวสดใสเหมือนเดิมค่ะ
โลกเราสวย
ค่ะ
พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส